แล้วเดี๋ยวพี่จะเอาต่างหูให้จะครบยี่สิบล้านใจแล้วค่ะ
ได้เลยแม่
เอาอย่างนี้ ถามถามผู้กันว่าวันนี้ ถ้าแม่ตักให้แมงปอทั้งสร้อยทั้งต่างหู แล้วผู้กันไม่ได้อ่ะผู้กันโอเคปะ
โอเคครับเพราะว่านั่นก็ของของผมเหมือนกันนะ
อ่า
โอ้โห
ยิ้มเยอะๆก็บอกยิ้มเยอะๆ
รู้จักแบบว่าแบ่งปัน
ลูกผู้ชายตัวจริง
มุ่งมุ่งสู่ยี่สิบล้านก็บอก
จริงลูกผู้ชายตัวจริงมากคือแบบ
ลูกผู้ชายตัวจริง
ฉันเข้าใจเธอแล้ว
เห็นคนที่เรารักได้อะไรเราก็มีความสุข
เออ
ใช่ครับ
หยิบต่างหูมาให้ใส่ให้คนที่เราอยากให้เขามีความสุขคู่หนึ่งไป ไปไปเลือกมาไป
อ่ะ
หนูไปเลือกมาเองเลยไป
เจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาท
เลือกไหม
เจ็ดร้อยเก้าสามกดตะกร้าเลย
เฉพาะคนที่สั่งซื้อสำเร็จนะจ๊ะ
ไปหยิบมาทั้งถาดเออนั่นแหละ
อ่ะอ่ะ
หยิบมาทั้งถาดเดี๋ยวพี่เลือกให้ไป
ได้เลย
เจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาท
อืม
เจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาทค่ะ
คู่ไหน
ไม่รู้
เลือกเลยแล้วก็
ได้ยังคะ
ปักใส่มา
เขาก็บอกแล้วว่าให้แมงปอก็เหมือนให้เขา
ไหนดีกว่า
เย่ๆได้แล้วตะกร้ามากดยากนิดที่รักวันนี้ชุลมุนนิดนึง
อันนี้ก็ได้อ่ะ
วันนี้รักบอกว่ารักน้องคู่กันแล้วนะมากเลย
เขาปรารถนาดีต่อกันและกันไงตักให้อะไรเขาก็ดีใจทั้งคู่แหละ
แม่มาแล้วถาดต่างหู
เอามาเดี๋ยวมาแม่เลือกให้
นี่เขาเลือกแล้วนะเขาบอกว่า
ข้างรักค่ะ
เขาเราบอกว่าอันนี้น่า
อ่ะ
เย่ได้แล้ว
รัก
เอาแบบใส่ทับติดหูดีกว่าน้องจ๋ามาถือไว้สินค้ามันต้องโชว์
ใช่ใช่ อ่ะ อ่ะได้ครับ
ใส่แบบทับติดหูดีกว่านะลูกนะเอาแบบน่ารักน่ารักดูไม่ล่อตาล่อใจเกินไปลูก
อ่า จ้ะ
จะใส่ได้ในชีวิตประจำวันเอาเอาอันนี้หรืออันนี้ดี
แต่เหมือนเขาจิ้มอันนี้นะ
อันนี้หรืออันนี้ลูกอันนี้นะ อันนี้นะ
น่ารักเลย
ก็ได้ครับ
มันดูไม่ล่อตาล่อใจไม่ดูไม่อันตรายลูกแต่ว่าใส่ติดหูได้
อืม
เอาเอาจากตรงนี้เลย
โอเค อ่ะ
ทับนี่
คุณผู้ชายเฮียปอ
อ่ะใส่ให้
เฮียผู้กัน
ใส่ให้เขาหน่อย
เฮียพูดกันเฮียพอเหมือนกันเฮียพอถึงสลับกันนะสองคนเนี้ย
เออ
ชื่อเธอแบบ
เออ
หวานเหมือนกันสองคนเลยอะแบบ
มันซื้อหวานเนี่ย
อ่ะเอาลงมาหน่อย
ผู้หญิง อ่ะ
อืมฮะ
อ่ะช่วยช่วยน้องหน่อยต้องจ๋าช่วยใส่หน่อย
อ่ะได้แม่อ่ะได้อ่ะอ่ะ
พี่ตั๊กเล็บยาว
พี่เล็บยาวพี่ใส่ไม่ได้
โอเค โอเค
อ่ะคุณคุณหนูถืออันนี้นะคะคุณหนูโอเค
อ่ะ
คุณหนูลูกเจ้าของร้านทองนะคะมาเป็นด้วย
โอเคนี่ให้นี่ให้เขาใส่ให้
อ่ะ
หนูไม่รู้ว่ามันตันไปหรือยัง
มันตันแล้วเหรอลูกเดี๋ยวไปเจาะใหม่งั้นอ่ะ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ใส่ได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องใส่นะไม่ต้องฝืนมันจะเจ็บ
ได้ข้างนี้ได้
ไม่ได้ก็ให้พี่จ๋าก็ได้พี่จ๋ายังไม่มีต่างหูลูก
ไม่เป็นไรแม่ ให้น้องก่อนวันนี้น้องมาต้องเสียสละให้น้อง
เจ็บกรี๊ดเลยนะลูกนะเจ็บปุ๊บแบบกรี๊ดเลยเป็นพี่เจ็บปุ๊บพี่ศอกเลยลูกจริงๆเออ
นี่หนักนะ เออ อันนี้เรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นด้วยไม่ได้เรื่องโจ๊ก
พี่ศอกจริงๆเรื่องจริง
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องโจ๊กด้วย
ปุ๊บดันเลยเหรอ
ได้ครับ
เจ็บไหมถ้าเจ็บยังไม่ต้องใส่นะลูกนะ
ได้แล้ว
เอ้ย
ซ้อมซ้อม
โอเค แสดงว่ายังใส่ได้อยู่ อ่าแล้วก็ข้างนู้นครับฝั่งนู้นเลย
ก็นี่ไงก็ให้แล้วไงสิบแปดล้านใจก็ยังไม่ถึงยี่สิบล้านใจเลย
เมื่อกี้สร้อยคอก็ได้แล้วนะ
ค่ะ
สร้อยคอ
ได้ต่างหูต่ออีก
สร้อยคอบาทหนึ่ง
อ่ะ
ต่างหูอีกนะฮะ เฮียเฮียผู้ก็ได้ทองไปบาทไรที่แล้วนะฮะ
อ่า
เฮียผู้เขาได้ทองไปบาทหนึ่งแล้ววันนี้เขาบอกว่าเขาอยากเห็นคนที่เขารักมีความสุขนะคะ
พี่ๆเขาบอกว่าน้องมีความสุขมากๆ
ว่ารับบท
ใช
เลยอ่า
่ อ่ะดูดูอ่ะดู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 
โอเค
พี่ก็ไม่ได้อะไรนะสามีพี่ไม่เคยใส่ต่างหูให้พี่เลย
พี่ไม่ได้อะไร
โอ๊ยอยากใส่ต่างหูบ้างอ่ะ
ใส่เดี่ยวไหมล่ะ
ฟ้า
โอเค
จ๋า
ได้แล้ว
ต่างหูจะหลุดอ่ะดูดิ
ให้ให้น้องเขาหวานเธอเอง
ฟ้าถึงจะจะแก่แล้วฉันก็ยังอยากโดนเอาใจอยู่นะ
เราไม่ โอ้ย
ไม่งั้นฉันจะมีผัวเด็กทำไมล่ะ
แหม
เธอดูที่ต่างหูฉันจะหลุดเนี่ย
เราก็ไม่ได้ห่างกันเยอะเลยตัวเองเอ้ยนับวันได้เลยเนี่ย
ห่างกันสองปีอ่ะ
เออนับวันได้เจ็ดร้อยยี่สิบสองวัน
ห่างกันสองปีอ่ะ
เออ
เธอเกิดก่อนแค่เจ็ดร้อยกว่าวันเอง
ใช่ซอปอเขินค่ะอ้าวอยากพูดอะไรไหมวันนี้มาเที่ยวร้านทองไหมตักเอารอให้เขาพูดหน่อย
ฮะ เออ
ทุกคนอยากรู้อ้าวอยากพูดอะไรวันนี้ความรู้สึก
เออน้องบอกหน่อย
ครั้งแรกที่ไลฟ์ร้านทองเขาไม่เคยไปไลฟ์ร้านทองที่ไหนอยู่แล้วเนาะมันน้อยคนอ่ะจะได้ไปไลฟ์ร้านทองเนาะถ้าไม่ใช่เจ้าของร้านทองเนาะ
ค่ะ
คิดไหมวันนี้เราจะมาไลฟ์ร้านทอง
ไม่คิดค่ะ
ดูร่ำรวยแล้วนะวันนี้เราเนี่ยนี่ที่บ้านดูอยู่นะแม่
เข้ามาหนูตกใจระแวงไปทุกมุมเลย
กลัวว่าหยิบติดไปใช่ไหม
ก็หนูไปโดนอะไรโค่นค่ะ
กลัวไปโดนของ
เออ เออกลัวไปโดนของเมื่อเมื่อกี้น้องยืนเกรงตั๊กก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าของมันจะหล่นออกทำตัวตามสบายเลยเพราะว่ามันมันอยู่เป็นที่เป็นทางของมันอยู่แล้วไอ้ข้างหลังเนี่ย
เออ ค่ะ
น้องเขาก็เก่งเดินเข้ามากุมมือกันมาอย่างนี้เลยเมื่อกี้นะคะน่าเอ็นดูก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆลูกเขาเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตที่หนูจะได้สักครั้งหนึ่งที่จะได้มาไลฟ์ร้านทองไม่รู้ว่าจะมีไลฟ์ต่อไปไหมอยากให้พี่จ้างต่อไหม
จริง มีไหม อยากให้มีไหม
อ่าไม่พี่พี่ถามหนูอยากมาหาพี่อีกไหม
อยากมาไหม
อยากค่ะ
เออ
เออต้องถามด้วยว่าหนูพร้อมไหมอะไรอย่างนี้เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้จองหนูอะไรหนูไปนะ
เผื่อน้องติด
ไม่ได้จองอะไรไปเลย
กลัวน้องไม่ว่าง
เผื่อติดเรียนเผื่อไม่ว่างอีก
ใช่กลัวน้องไม่ว่างกลัวน้องไม่ว่างแล้วก็อยากอยากให้ท่านอื่นเขาพาไปแบ่ง
เกรงใจ
ใช่
คิวกับคนอื่นด้วย
นะน้องจะได้ไปมีไปมีประสบการณ์ที่อื่นบ้าง
ใช่ ใช่เนาะจะได้คืออะตักกับอันนี้คือ live live สุดท้ายนะเนี่ย
ค่ะแม่
อันนี้คือไลฟ์สุดท้ายตักกับไม่ได้จองไปต่อนะคะ
อืม
เพราะว่าตักมีความรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ควรจองเขายาวๆ
ใช่
ให้เขาได้ไปไปหาเจ้าของแบรนด์ท่านอื่น
ให้มีประสบการณ์เยอะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ได้ไปมีประสบการณ์ในการไลฟ์กับคนเก่งๆหลายๆท่าน
อืม ค่ะ
ก็เลยไม่ได้จอง
ค่ะ
ใช่แต่ไม่รู้ว่าจองได้หรือเปล่าตอนนี้ไม่รู้ว่าน้องจะมาไหมอาจจะอยากมาไหมน้องบอกอยากมาแต่ไม่น่าจะมีคิวแล้วค่ะนะคะ
ช่วงนี้น้องแบบ
คิวทองแล้วใช่แบ่งค่ะแบ่งตั๊กไม่เคยกักอยู่แล้วค่ะตั๊กไม่เคยกักตั๊กแบ่งค่ะตั๊กบอกเลยว่าตั๊กไม่ได้จองไปต่อค่ะ
รัดตัว อืม
ใช่แต่ว่าถ้าน้องว่างน้องก็มาได้ค่ะ
ใช่ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะได้เจอเจอกันอีกพี่พี่จ๋า
ใช่ ถ้าน้องว่างมาได้แม่ตั๊กมีเงินจ้างค่ะใช่
เออ
ๆก็ชอบแมงปอพูด
ค่ะ
ใช่
เก่งไม่ไม่แมงปอไม่ได้พูดเลยค่ะ
อ่ะ
แม่บอก
แม็กปอเอาอย่างนี้ถ้าทุกคนอยากให้มาอีกถ้าหนูว่างหนูก็มา
ค่ะ
แม่ตักไม่บังคับถ้าว่างก็มานะลูกนะ
ใช่ ว่างก็มากันมาเที่ยวร้านมาเที่ยวที่ร้าน
ใช่มาเที่ยวมาเที่ยวให้ขายจี้หน่อยค่ะจี้อะไรอีกคะ
เอาอย่างนี้ต่อไปดีกว่าน้องจ๋า
ค่ะ
เอาเอาสร้อยมาอีก
ได้เลย
เอาแหวนทองมาดีกว่าแหวนแหวนทองมาอีกเอาแหวนทองมาอีก
อ่ะต่อไป
เอาแหวนทองมา วันนี้ทานเปิดให้สักสองร้อยตะกร้าน้องให้น้องถือมันเดิม
โอเคครับ
สองร้อยตะกร้า นะฮะวันนี้ใครจะรับนะครับจี้ ไปแล้วนะครับมีอีกเดี๋ยวรออีกนะครับเอาแหวนทองขั้นรายการเห็นทุกกล้องไหมเห็นทุกกล้องหน่อยขยับดึงให้เขา
ค่ะ อ่ะน้องโชว์กล้องหน่อยพี่เขามองไม่เห็นเมื่อกี้พี่เขาบอก
นี่ไม่ใช่สามกล้องนี่อ่าเอ้นะครับเดี๋ยวน้องเห็นหน้าตรงตัวด้วยเนาะ
โอเค <laughs> อย่าปิดหน้าตัวเองนะอย่าปิดหน้าสวยๆนะเออโชว์กล้องไว้
อ่า นะครับวันนี้น้องปอกับน้องผู้มาขายทองวันนี้เดี๋ยวเตรียมตัวกดใจให้น้องหน่อยนี่กดใจให้น้องหน่อยนะฮะกดใจให้น้องหน่อย
ค่ะ ใช่ กดใจ เออนี่
วันนี้ใครอยากได้อะไรเดี๋ยวได้ทองราคาพิเศษแน่นอน
ใช่แล้วครับ
ย้ำว่าพิเศษจริงๆพิเศษไม่ใส่ไข่แต่พิเศษใส่ใจล้วนๆจ้ะ
ใส่ใจแน่นอนเออ มาครับ
เตรียมตัวนะจ๊ะแหวนทองพร้อมไหมจ๊ะ
สักครู่ค่ะ
อ่าสักครู่นะฮะ
ระหว่างนี้เคาะใจ
ขอใจแล้วจอให้หน่อยก่อนจ้าเอาไว้บ่อยพี่หน่อย
เอาใจเขาจอก่อนนะจ๊ะ
อีกให้อีกสองร้อย
นี่ราศีให้นะเนี่ยอยู่ร้านทองดูออร่าเลยเนี่ย
ทั้งไร
จริงได้อยู่นะ
มาฝึกงานร้านทองป่าเบียร์ไหม
ปิดเทอมมาเที่ยว
มาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตไหมลูก
ปิดเทอมมารับจ็อบได้นะ
เออ
อ่าเข้าใจได้แล้วบอกพี่นะจ๊ะ
อ่ะเข้าใจมาค่ะ
มาเลยค่ะตอนนี้ขอใจขอจอเลยนะคะตะกร้านี้บอกเลยพิเศษแน่นอนเพราะว่าวันนี้น้องๆมาเที่ยวที่ร้านเลย เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะคะพี่ๆจ๋านะ
เตรียมตัวนะจ๊ะ
เขาบอกว่า ซี เอฟคู่กัน
พร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเตรียมตัว
พร้อมครับ
แหวนทองแท้วงหนึ่งเท่าไหร่น้องผู้
วงหนึ่ง
เกือบเท่าไหร่
เกือบหมื่นเลยครับ
เอ้ย วันนี้น้องผู้
เธอได้
เอาไป
แต่วันนี้ผมให้ไปในราคาที่ สี่ร้อยแปดสิบแปดบาทครับ
ว้า
เฮ้ย
ว
สี่ร้อยแปดสิบแปดบาทตะกร้าขึ้นยังตะกร้าขึ้น